และนี่คือวันแรกที่ประเทศรัสเซียครับ
ฝ่าดงน้ำท่วมประเทศรัสเซีย สลามอะลัยกุม ทำไมรัสเซียกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วทุกคน เนี่ยมันไม่สามารถกดได้ที่รัสเซีย
กับการเอาตัวรอดในประเทศที่ถูกคว่ำบาตร
โซเชียลมีเดียมันใช้ไม่ได้โดนบล็อกนะทั้ง ไม่น่าเชื่อว่าของที่ประเทศรัสเซียจะถูกกว่าไทยทุกคน
พาไปสำรวจค่าครองชีพที่ประเทศรัสเซีย
ขวดละ 17 บาทแฮ่โห น้ำผลไม้ 1 ลิตรทุกคนประมาณ 45 บาทเนี่ยมันถูกเกินไปนะเนี่ย หลายอย่างมันถูกกว่าบ้านเรานะ bye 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 ตำรวจเลี้ยงข้าวทุกคนนะ
มาชาอัลลอฮ์
คนคาซักให้เงินรัสเซียมา 5,000 รูเบิลทุกคน โอ้โห ปั่นจักรยานไปแต่งงานวันที่ 93 นะครับ ผมจำวันถูกหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ตอนนี้นะครับ อัปเดตเราสแตมป์ออกจากประเทศคาซัคสถานเรียบร้อยแล้วฮะ แล้วก็รถไฟกำลังจะมุ่งหน้าข้ามไปยังประเทศ รัสเซียในอีก 100 กิโลข้างหน้าทุกคน เจอกันที่รัสเซียทุกคนพูดถึงรัสเซียแล้วอมยิ้มแบบทุกคน
كتاب ربي تدارسناه في شغف حفظا وحبا وتفسيرا وإتقانا.
ผมใจดู ที่ของเราณตอนนี้นะฮะทุกคน นี่ชั้น 2 ยาวไปด้านบนเป็นจักรยานอยู่ชั้น 3 โอ้โห ตอนนี้นะ เจ้าของที่เก่าตรงเนี้ยเขาไปแล้วใช่ไหม เราก็เลยยึดแบบทั้งช่องนะครับผม มีสัมภาระเต็มทุกช่อง พอเข้าประเทศรัสเซียรู้สึกว่ามันดูเขียวขจีธรรมชาติสมบูรณ์ขึ้นเยอะเลยเนี่ย สวัสดีจากประเทศรัสเซียนะครับผม กว่าที่เราจะขนจักรยานลงมาได้นะ ทุลักทุเลทุกคนสภาพแยกเป็นชิ้นหมดเลยนะฮะ โอ้โห อีกหนึ่งความโชคดีที่ไม่คาดคิดนะทุกคนเมื่อกี้นะ คนคาซักให้เงินรัสเซียมา 5,000 รูเบิลทุกคน โอ้โห ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเงินเท่าไหร่นะทุกคน คือเขาบอกว่าอยากจะสนับสนุนการเดินทาง คือผมมี plan หลังจากประเทศตุรกีเนี่ยก็จะไปที่ซาอุดิอาระเบียนะครับผมเขาบอกว่าเขาช่วยสนับสนุนการเดินทาง โอ้โหทุกคนแบบจริงๆผมเป็นคนโคตรเกรงใจคนมากเลยนะ เวลาใครให้อะไรมาเนี่ยผมจะปฏิเสธก่อนเลยแต่แบบคือปฏิเสธมันก็นะถ้าเขาแบบยืนยันที่จะให้เราก็ต้องรับเอาไว้เพื่อแบบเป็นน้ำใจสำหรับเขานะทุกคน โอ้โหฮัมดุลิลละก็เป็นเรื่องราวดีๆระหว่างทางนะครับ ที่เราได้เจอแต่ คนดีๆนะ ประกอบร่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน แต่ว่ารอบนี้นะฮะ มีของพังไปอีกหนึ่งอย่าง เสาหักไปแล้วครับทุกคน ขยับได้เดียวมันก็หลุดแล้วอ่ะ โอ้โห ออกไปเดินทางกันต่อครับผม let's go วู้ฮู้รัสเซียครับทุกคนรัสเซียโอ้โหดูบรรยากาศร้านค้าข้างทางนะ โอ้ ผมไม่คิดมาก่อนเลยว่าในการเดินทางครั้งนี้เนี่ยผมจะได้มารัสเซียทุกคน มันไม่ได้อยู่ใน plan เลยและแบบเกินคาดมากนะรัสเซียก็เป็นประเทศที่ผมอยากจะ ใฝ่ฝันอยากจะมานานแล้วแหละทุกคนในที่สุด ก็ได้มาสมใจนะ ความรู้สึกเมื่อเรามาถึงที่นี่เนี่ยมันค่อนข้างเปลี่ยนไปนะ หลายๆอย่างนะครับถึงแม้ว่าเมืองที่เราอยู่เนี่ยนะไม่ได้ห่างจากเมืองที่อยู่กับชายแดนของคาซัคก่อนหน้านี้เนี่ยแต่บรรยากาศ feel คือแบบคนละ feel กันเลย ที่นี่ดูมีความอุดมสมบูรณ์ ต้นไม้มีแม่น้ำแล้วก็หน้าตาผู้คนก็เปลี่ยนไป ขาวๆผิวชมพูขึ้นมาหน่อยๆนะทุกคนก็ลำดับแรกเราต้องไปหาที่กดตังก่อนนะครับเพราะว่าไม่มีตังไม่มีเน็ตทำอะไรไม่ได้เลย ทุกคนระหว่างทางฮะ เจอตำรวจพาเรามา เลี้ยงข้าวทุกคน ตำรวจพามาเลี้ยงข้าวนะ นี่เลย นี่คืออาหารของเขานะครับทุกคนทาวุกเป็นไก่ย่างนะฮะ สไตล์รัสเซีย นี่คือเมนูอาหารที่เขามีนะฮะ bye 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 โอ้ทุกคน โอ้ ตำรวจเลี้ยงข้าวทุกคนนะจ่ายตังค์ให้แล้วก็แบบไปเลยนะ โชคดีมากเลยอ่ะคนดีนะ นี่ขนาดวันแรกนะครับทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามนะประเทศรัสเซียวันแรก ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีวันนี้เจอทั้งคนให้เงินทั้งตำรวจเลี้ยงข้าวโอ้โหอัลฮัมดุลิลลาห์ อาหารมื้อแรกที่รัสเซียครับทุกคนตำรวจเลี้ยงนะฮะข้าวผัดสไตล์รัสเซีย นี่ผมจะได้กินข้าวแล้วเนี่ยโอ้โห บิสมิลลาห์ รสชาติดีตัวข้าวที่นี่มีความเปียกๆนะผมแล้วก็มีเนื้อด้วยนะแต่ว่ารสชาติเนี่ยนะมีความใกล้เคียงกับบ้านเรามากกว่าข้าวปลาเราที่เรากินมาในประเทศก่อนหน้านี้แล้วทีนี้จะกินแบบโยเกิร์ตนะฮะ
เอ้ยอย่าเพิ่งช่วยชิมก่อน
มันไม่ใช่โยเกิร์ตมันคือครีมทุกคน ทานอาหารเสร็จนะครับคนที่นี่จะบอกว่าโคตรใจดีเลยทั้งเจ้าของร้านทั้งตำรวจทั้งคนแบบให้เงินอย่างเนี้ยทุกคนแต่ปัญหาตอนนี้เนี่ยนะ ก็คือต้องไปหาซื้อซิมนะครับผมเมื่อกี้เนี่ยขอแชร์ Wi-Fi นะนี่คืออีกหนึ่งปัญหาที่แบบทุกคนอาจจะต้องรู้ไว้ มารัสเซียแอปโซเชียลเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับผมเอ้ how are you สุดยอดเลย <laughs> ปัญหาที่นี่คือที่รัสเซียเนี่ยทุกคนอินเทอร์เน็ตโซเชียลมีเดียมันใช้ไม่ได้โดนบล็อกนะทั้งพวก Facebook Instagram พวก Map Google Map หลายๆอย่างเลยเมื่อกี้แบบพยายามโหลดแม้กระทั่งแบบว่าเป็นแผนที่ของรัสเซียนะทุกคน แผนที่มันไม่ตรงนะ เขาอาจจะแบบว่าน่าจะในเรื่องของด้านความปลอดภัยอะซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยอยู่ตรงไหนนะเพราะว่ามันหาแผนที่เนี่ย ดูในแผนที่แล้วก็ไม่รู้ทุกคน แต่จะพยายามไปซื้อซิมเน็ตก่อนนะครับเผื่อว่าใช้ซิมรัสเซียแล้วมันจะดีนะ ผมมาเจอบังเ
ใช่ไหมวะ เฮ้ยคุ้นๆนะกูว่า
คียมรันนี่หว่าATM
ATM
A card money ruble ปุ๊บพี่เคียมรันก็ไม่ค่อยเข้าใจผมเลยคนที่นี่ขนาดตู้ ATM เขาแบบน่าจะเรียกแบบคนละชื่อกันนะแปลกดีทุกคนก็นี่จะเป็นบรรยากาศห้างที่รัสเซียนะ ประเด็นที่เนี่ยจะกดบัตรวีซ่าใช้ได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง นี่เข้าไป เป็นห้างทุกคน โอ้ ห้างดูดีว่ะ ห้างดีใช้ได้เนี่ย เจอ ATM แล้วทุกคนแต่ มันกดตังไงเนี่ย แล้วประเด็นเมื่อกี้โคตรแปลกเลยมีคนคนหนึ่งเดินมาหาเราใช่ไหมแล้วอยู่ๆชักหยิบ iPhone จะขึ้นมาจากกระเป๋าแล้วบอกเอาไหม <laughs> อะไรวะเนี่ย นี่ขาย iPhone แบบนี้เลยเหรอทุกคนอ้าวทุกคนกดไม่ได้ฮะทุกคนเพลียงแล้ว ภารกิจหาซิมแล้วฮะตอนนี้ โอ้โหอยู่ไหนเนี่ย นี่คือประเทศรัสเซียในความเป็นจริงนะทุกคนโอ้โห ขนาดว่าไม่ได้เป็นเมืองที่แบบเป็นเมืองใหญ่หรือว่าเมืองหลวงเนี่ยนะ ยังเจริญขนาดนี้คิดว่าถ้าเกิดไปในเมืองหลวงเนี่ยมันจะ เจริญขนาดไหนอะ อินเทอร์เน็ตซิมการ์ดฮะ
Госуслуги есть?
ฮะ <laughs> ตอนนี้ผมได้ที่ที่จะมาซื้อซิมอินเทอร์เน็ตแล้วนะทุกคนเป็นซิมแบบว่าใช้ได้ไม่จำกัดราคาประมาณ400กว่าบาทนะครับผม แต่ว่าเรามีตังค์ไม่พอผมไม่สามารถกดตังค์จาก ATM ได้เลยนะผมไปหลายที่แล้วทุกคนตอนนี้ผมมีตังค์อยู่แค่ 5,000 รูเบิลนะครับจากที่มีคนให้มาบนรถไฟนะก็ โชคดี เดี๋ยวจะต้องไปหาวิธีกดตังค์กันต่อ ห้างรัสเซียของเยอะมากทุกคน มีแบบอุปกรณ์แทบจะทุกประเภทเลยนะเนี่ยโอ้ โคตรเจ๋งเลยรัสเซีย โอ้โหผมรอดตายอย่างหนึ่งแล้วทุกคนมาเจอแก๊สกระป๋องครับผม114 รูเบิลหรือประมาณ47 บาททุกคนโอ้โหหลังจากก่อนหน้านี้หาในประเทศอื่นเนี่ยนะหายากมาก ทดลองใช้บัตรดูว่าจะได้ไหม สรุปแล้วทุกคนบัตรผมเนี่ยมันใช้ไม่ได้เลยนะทั้งแบบเอาไปสแกนจ่ายแล้วก็กดตังจากตู้ ATM เนี่ยทุกคน นี่ฮะหน้าห้างก็จะมีคุณป้าเนี่ยนะมา นั่งเปิดหมวกร้องเพลงด้วยทุกคน ล่าสุดนะครับตำรวจบอกให้เอาตังดอลลาร์มาแลกที่ธนาคารนะฮะเพราะว่า ไอ้บัตรวีซ่าบัตรมาสเตอร์การ์ดเนี่ยมันไม่สามารถกดได้ที่รัสเซียมันจะกดได้ถ้าเกิดว่าบัตรนั้นอะทำในรัสเซียนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นบัตรวีซ่าหรือมาสเตอร์การ์ดที่ทำจากต่างประเทศเนี่ยไม่สามารถกดที่รัสเซียได้นะครับนี่คือข้อมูลจากที่ผมไปค้นหามานะเป็นความรู้ให้กับใครที่จะมารัสเซีย เปิดอยู่หรือเปล่า ธนาคารแรกเขาบอกว่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันแหกนิดหน่อยแล้วก็เก่าเกินไปเขาไม่รับนะครับต้องไปหาธนาคารที่สอง ในที่สุดนะครับมาที่ธนาคารสีเขียวเราก็แลกตังค์จากดอลลาร์เป็นรูเบิลได้เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนโอ้โห ปาก็ไปไม่รู้กี่ชั่วโมงแล้วตั้งแต่ไปถึงรัสเซียเนี่ยไม่มีตังค์นะครับเดี๋ยวจะไปหาโรงแรมกันต่อ วิ่งผ่านฝนกลับมาที่ร้านที่เราจอดจักรยานไว้ครับทุกคนด้านนอกฝนตกหนักมากโอ้โหมาถึงกะโคตรใจดีเลยเจ้าของร้านนะครับ ทำซุปไว้ให้เราทุกคน โอ้โหคนที่นี่แบบน้ำใจเหลือล้นมากเลย ซุปอร่อยมากเลยนี่คือซุปผักและก็เนื้อนะครับทุกคนสุดยอดเลยอ่ะ มีแป้งด้วยนะเป็นโอ้โห โอ้โห รสชาติมีความ คล้ายๆปลากระป๋อง ทีนี้ก็จะกินกับขนมปังเป็นเรื่องปกติทุกคน ฝนตกครับตกหนักซะด้วยเมื่อกี้ทุกคน แล้วก็เจ้าของร้านที่เราไปทานข้าวเขาแนะนำให้เราแบบ ไปโรงแรมด้านหน้าแถวนี้นะฮะเท่าที่ผมดูนะจากร้านค้าค่าอาหารค่าอะไรเนี่ยค่าครองชีพที่นี่ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะทุกคน ถูกกว่าแถวคาซักอุซเบกทาจิกซะอีก โอ้น้ำท่วมหมดแล้วทุกคนรัสเซีย เอาสิครับตะลุยน้ำท่วมรัสเซียไปเลยทุกคนโอ้โห ฝนตกแป๊บเดียว หนักแค่รอบเดียวอ่ะโอ้ ตะลุยน้ำท่วมประเทศรัสเซียครับผม โอ้กลัวจะตกหลุมแล้วหล่นนี่ เราจะตกหลุมแล้วหล่นปะเนี่ยมีหลุมเปล่าวะ โอ้ โอ้ไอ้ยาลังกา สุดยอด ว่ายน้ำท่วม เปียกหมดแล้วโอ้เปียกหมดแล้ว ผมต้องปั่นลงไปแล้วฮะตอนนี้ทุกคนจังหวะนี้ นี่คือความเป็นเอกลักษณ์ของรัสเซียนะก็คือบ้านเรือนที่ทรงสไตล์โซเวียตสมัยก่อนนะทุกคน โอ้ เป็นการก่อสร้างที่ผสมผสานในยุคโซเวียตกับยุครัสเซียณปัจจุบันนะมันก็จะออกมา เป็นแบบบรรยากาศดังกล่าวนะฮะ ฝ่าดงน้ำท่วมประเทศรัสเซีย สลามอะลัยกุม ฮัลโหล ปราซีวาพรีเวียตอันนี้ลึกมากอันนี้น้ำลึกมาก โอ้โอ้ ผมรู้สึกว่าย่านที่เราผ่านมาเมื่อกี้น่าจะเป็นย่านมุสลิมนะเพราะว่าสองข้างทางมีร้านอาหารมีมัสยิดแล้วก็มีโรงเรียนศาสนาอยู่เต็มในบริเวณนี้เลย บ้านผู้คนเนี่ยจะมีทั้งแบบรุ่นเก่าแล้วก็ รุ่นใหม่ปะปนกันไปนะปัจจุบันนะฮะในเมืองอัสตราคานโอ้ย น้ำท่วม น้ำท่วมที่รัสเซีย โอ้โหลึกนะเนี่ย โอ้ยตรงนี้ลึกนะเนี่ยดู เหมือนปั่นแบบ กลางทะเลเลยอะตอนเนี้ย ทำไมรัสเซียกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วทุกคน ฮัลโหล เนียดปาซีบา โอ้โห สุดยอดเลยรัสเซียวันแรก โอ้รัสเซียกลายเป็นทะเลไปแล้วนะเนี่ยสลามอะลัยกุม เฮ้สุดยอดเลยบัง Привет <laughs> Привет
Привет. Откуда привет?
Привет Привет กับ спасибо แค่นั้นแหละ โอ้โหดูบ้านบางหลังที่นี่เนี่ย บ้านบางหลังคือแบบดูเก่ามีอายุมากเลยนะ เป็นบ้านไม้สไตล์รัสเซีย เอาบางบอยขึ้นไปถ่ายวีดีโอด้วยกันก่อนทุกคนอัสสลามุอะลัยกุม
Валейкум ассалам.
นี่นะได้มาเจอ นี่วัยรุ่นจากรัสเซียนะครับทุกคนนี่สุดยอดเลย Как тебя зовут?
Меня Дауд зовут.
Давуд.
Да.
Давуд. Меня зовут Хафиз.
Хафиз. Очень приятно, Хафиз.
Да.
<laughs> Машаллах.
Yeah, nice to meet you, mashallah.
Салам алейкум. Из России и из Туркмении.
Россия.
Туркмения.
Туркмения.
Да. Салам алейкум.
Ва алейкум салам. Хорошо.
Хорошо? Ты здесь?
Мунис. Friend Мунис.
А, Муних.
Не, да.
Они сейчас находятся в Астрахани. Район Советский.
Астрахань.
Улица Берзина. Улица Берзина.
Саю саян, рава, да.
Да.
ไม่รู้
<laughs>
มั่วเลย
Go. Успехов вам, ребята.
คน
I am chef.
เชฟ
Шеф, шеф.
ว้าวมาชาอัลลอฮ์ good давай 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 เป็นเชฟ
Балман шеф. YouTube.
YouTube เอ้ thank you thank you спасибо спасибо yes
Thank you, брат. Bro, береги себя. Красавчик. Thank you.
สุดยอดเลยฮะคนที่นี่เยี่ยมมากเอ้โอเค
Успеха.
bye bye
Bye-bye.
bye bye goodbye สลามอะลัยกุมเจอคนทักทายตลอดทางเลย
Goodbye.
ด้านหน้าผมนี่คือโรงแรมที่เราจะมาพักคืนนี้กันนะฮะ โอ้มันดูดีนะเนี่ย โอ้โห โอ้แล้วเราจะขึ้นไปยังไงเนี่ย นี่ทางเข้าใช่ปะ น่าจะใช่นะอันนี้แหละ ให้เด็กหนุ่มพาไปบรรยากาศโรงแรมฮะทุกคน โอ้โห นี่คือแอปที่ผมใช้ในการจองโรงแรมนะฮะทุกคน 101 Hotel เป็นแอปของรัสเซียนะ ซึ่งราคาห้องที่ผมจองมาประมาณ700 กว่าบาทนะครับผมนี่คือถูกสุดเท่าที่หาได้แล้วนะ เอาละครับผมได้เวลาที่เราจะไปเช็คอินห้องนะทุกคน โอ้โห เป็นโรงแรมที่ค่อนข้าง กว้างเลยทีเดียวนะ
พาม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 
พาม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 โอ้
ห้องดีเนี่ย
โอ้
ว่าเดี๋ยวว่าต่อห้อง
ห้องดีใช้ได้เลยมีทั้งตู้เย็น2เตียง มีทีวีนะทุกคนแล้วก็ โอ้ สุดยอด โอ้โหมีที่นอนอาบน้ำด้วยก็เจ๋งเลย แล้วประเด็นคืออะไรรู้ป่ะทุกคน ผมได้ห้องเนี่ยนะอะไรในราคาที่แบบถ้าเทียบกับที่อื่นเนี่ยนะอันนี้คือราคาดีที่สุดแล้วเพราะว่าถ้าเกิดก่อนหน้านี้นะผมไปถามโรงแรมโดยไม่ได้จองเนี่ยนะเขาน่าจะเห็นว่าเป็นนักท่องเที่ยวอ่ะเขาแบบโอ้ชาร์จราคาขึ้นไปเยอะมากเลย 3,000 กับที่นี่เนี่ย 1,720 ใช่ไหมทุกคนก็แนะนำใครมารัสเซียจองทางแอปนะครับผมก็มันเป็นแอปต้องเป็นแอปของรัสเซียจะดีที่สุดนะ เพราะว่าตอนที่เรามาถึง reception เมื่อกี้ใช่ไหมคำแรกเลยที่เขาบอกเรานะ เต็ม เขาบอกว่าโรงแรมเต็มนะครับผม คือแบบด้วยความที่เขาเห็นเป็นต่างชาติใช่ไหมก็เลยน่าจะอยากจะปฏิเสธไปก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่า เขาปฏิเสธเราไม่ได้เพราะผมจองในแอปมาแล้วนะครับทุกคนนี่คือ trick ในการจองโรงแรมที่ประเทศรัสเซียนะผมก็มึนๆอยู่นานเลยกว่าจะ รู้ว่าต้องทำยังไงก็จะปะ ทุกอย่างมันคือการเรียนรู้ทุกคน เรียนรู้ไปพร้อมกัน สวัสดีตอน4 ทุ่มนะครับผมเรากำลังจะออกไปหาอะไรกินนะซึ่งจะบอกว่าออกไปดึกมากเพราะว่าที่นี่เนี่ยมันค่ำนะตอนประมาณน่าจะ2 ทุ่มเกือบ3 ทุ่มอ่ะ มันเพิ่งค่ำนะแต่ว่านี่คือ4 ทุ่มแล้วนะตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวร้านสะดวกซื้อและก็ค่าครองชีพที่ประเทศรัสเซียเมืองอัสตราคานนะครับผม ที่นี่เป็นห้างอย่างกับห้างแมคโครเลยนะทุกคนถ้าเทียบกับบ้านเรานะ ผมจะพามารีวิวดูว่าของที่นี่เนี่ยมันจะถูกหรือแพงถ้าเทียบกับราคาบ้านเรานะฮะโดยใช้ rate ในการแลกเปลี่ยนจาก rate Google นะระหว่างบาทกับรูเบิลนะครับผมนี่คือโซนขายขนมปังนะครับทุกคนถุงแบบนี้เนี่ยนะประมาณ 20-25 บาทนะครับผมถูกอยู่นะ โดนัท4ชิ้น1กล่องประมาณ82 บาทนะครับลูกใหญ่อยู่ทุกคน แต่ประเด็นคือของกินอย่างเยอะเลย ขนมปัง69รูเบิลประมาณ28 บาทนะครับผม ผมพูดตามตรงเลยนะถ้าเทียบกับประเทศแถบอุซเบกทาจิกคาซักเนี่ยนะเท่าที่ผ่านมานะทุกคนจากที่ผมผ่านมาในโซนนั้นๆนะ ที่นี่รู้สึกว่าถูกกว่านะผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะว่าที่นี่มันเป็นเมืองที่แบบไม่ใช่เมืองหลวงของรัสเซียหรือว่ามันเป็นเพราะประเทศฝั่งนู้นมันแพงแต่สำหรับผมประเทศก่อนนั้นเนี่ยรู้สึกว่ามันค่อนข้างแพงแต่ที่นี่ราคามันแบบ เทียบกับบ้านเราก็ยังถือว่าได้อยู่นะมันถือแบบว่าไม่กระโดดไปมากเกินอ่ะ แล้วรัสเซียคือ เจริญทางด้านอาหารนี่เนี่ยของเยอะมากทุกคนกล้วยที่นี่จะชั่งขายเป็นกิโลนะฮะกิโลละประมาณ55บาททุกคนและนี่คือโซนขายผลไม้ครับผมและนี่คือโซนอาหารสำเร็จรูปทุกคนไก่ทอดก็มีนะครับผมโอ้โห โอ้ my god ปลาอะไรเนี่ยทุกคน ผมไม่เคยเห็นนี่ครั้งแรกในชีวิตผมเจอปลาเนี่ย ปลาอะไรเนี่ย แซลมอนเหรอโอ้โห ดูนั่นดิ ดูโยเกิร์ตขวดใหญ่แบบนี้นะคนขวดละประมาณ55บาทอ่ะนี่ถือว่าใหญ่มากเลยนะโยเกิร์ต ผลไม้ถ้วยละประมาณ28บาททุกคน โยเกิร์ตสตรอเบอรี่ขวดละ17บาทแฮ่โห โอ้โหน้ำผลไม้1ลิตรทุกคนประมาณ45บาทเนี่ยมันถูกเกินไปนะเนี่ย แล้วถ้าเป็นบ้านเราอ่ะน้ำผลไม้ทุกคนมันโอ้ประมาณ60 70ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะหลายอย่างมันถูกกว่าบ้านเรานะบางอย่างก็อาจจะแพงกว่าแต่มีหลายอย่างที่ถูกกว่าคอนเฟลก119รูเบิล50บาทไทยถุงใหญ่มาก
อ๋อเพิ่งมาจากทาจิกนี่หว่าไม่มาจากรัสเซีย
ชุบ อันนี้คือไส้กรอกฮาลาลรัสเซียทุกคนประมาณ45บาทได้อย่างเยอะเลย โอ้โห จัดไป ปั๊บ โอ้โหเลรัสเซียทุกคนถุงใหญ่มากประมาณ22บาท วันนี้ถูกมากเลยเนี่ย ต้องลองต้องลอง ไม่น่าเชื่อว่าของที่ประเทศรัสเซียจะถูกกว่าไทยทุกคนและนี่คือโซนขายช็อกโกแลตรัสเซียทุกคน ยาวไปจนถึงนู่นเลยโอ้โห นี่ฮะของเราขึ้นตาชั่งแล้วเยอะมากทุกคน แบกของกินกลับห้องกันครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เมืองอัสตราคานประเทศ รัสเซียแล้วนะครับผมหมดไป1วันนะสำหรับการเดินทางสิ้นสุดการ เดินทางจากอุซเบย์มาที่รัสเซียนะครับเนื่องจากว่าปัญหาที่แบบเราเจอระหว่างทางคือข้ามทะเลแคสเปียนไม่ได้นะครับ ก็เลยแบบต้อง อ้อม ขึ้นมาไกลมากๆมันก็เลยแบบเราต้องรีบเดินทางนิดนึงนะครับผม จากนี้เราก็จะเดินทางเข้าสู่ประเทศจอร์เจียนะครับระยะทางน่าจะ อีกประมาณเกือบ1,000 โลนะครับผม ก่อนที่จะข้ามจากจอร์เจียไปตุรกีนะครับก็ สำหรับวันนี้ขอ พักผ่อนก่อนแล้วเพราะว่าเราเดินทางมา หลายวันมากค่อนข้างที่จะเพลียทุกคนแล้วเดี๋ยว เจอกันสำหรับการเดินทางวันพรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่า จะ ไปทำอะไรที่นี่บ้างนะ จะอยู่ต่ออีกคืนนึง หรือว่าจะเดินทางกันไปต่อทุกคนก็ ฝากติดตามเป็นกำลังใจในการเดินทางนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดติดตาม หรือว่าจะสนับสนุนการเดินทางด้วยการกดปุ่ม Super Thanks ก็จะขอบคุณมากๆครับผม แล้วเจอกัน พรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ